ครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีพี่ๆ FC แล้วก็แฟนเพจของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมเชฟเติมจะมาทำหมูกรอบสูตรเชฟแต่งนะครับ นี่ครับ ก็อยากกินนะครับ น้องไม่อยู่แล้วก็เลยเอาสูตรของน้องมาทำนะครับ นี่เราก็ไปเลือกหมู3ชั้นจากที่ตลาดมานะครับ แล้วก็เอามาหั่นครึ่งนี่ผมใช้เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ไปที่ตลาดแล้วก็ไปเลือกมานะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากครับ เลือกหมูที่มีมันนะครับ อันนี้ผมก็ให้เขาตัด เลือกมาให้1ชิ้นนะครับ ก็ประมาณ200กว่าบาทแล้วนะครับ เท่านี้ นี่ครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาน้ำเปล่านะครับ ตามสูตรของที่เชฟแต่งบอกเลยนะครับ น้ำเปล่าโต๊ะใส่เกลือนะครับ น้ำเปล่าแล้วก็เกลือป่นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ต้มกับน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหมูใส่ลงไปครับ ต้มใช้หมู3ชั้นเนี่ยต้มอยู่ในน้ำ นี่ครับ พอน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะครับ ก็ต้มอยู่เงี้ยประมาณ10ถึง15นาทีถึง20นาทีนะครับ ไม่ให้หมูนิ่มเกินไปนะครับ เราจะให้มันดึงๆนะครับ หนังครับ ก็เดี๋ยวเรามารอกันนะครับ15ถึง20นาทีนะครับ นี่ครับพี่ๆครับ ที่เราต้มทิ้งไว้น้ำเปล่ากับเกลือนะครับ ต้มหมูนะครับ นี่เราก็ประมาณอันนี้25ถึง30นาทีนะครับ20นาทีมันไม่สุกครับ นี่ครับ เราก็เสร็จแล้วเราก็จะช้อนขึ้นนะครับ เอามาพักไว้ก่อนครับ นี่ครับ ช้อนขึ้นมาเลยครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราเอามาพักไว้ให้เย็นลงหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้เย็นเลยนะครับ ให้อุ่นๆเราจะมา เฉือนหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นี่เราต้ม25ถึง30นาทีเสร็จแล้วครับ เราก็ช้อนขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ หมูกรอบเวอร์วังอลังการนะครับ ถ้าพี่ๆหรือเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ ช่วยแชร์ช่วยไลค์คนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เชฟเติมสุพรรณนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนให้เย็นลงหน่อยนะครับ นี่ครับพี่ๆพอเราต้ม 25-30 นาทีเสร็จแล้วครับ หมูก็จะดึงๆนี่ครับนี่ครับ เราก็ช้อนขึ้นมาพักให้อุ่นๆนะครับ ไม่ต้องให้เย็นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ขูดขนออกครับ มันมีขนติดอยู่นะครับ เพราะว่าความจริงต้องขูดตั้งแต่แรกตอนซื้อนะครับ จากนั้นเราก็มานี่นะครับ บั้งครับ เอามีดครับเฉือนลงไปครับ นี่ครับ ดูครับ เฉือนลงไปครับ ก็ทำ สไตล์เชฟเติมสุพรรณนะครับ ก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตั้งใจความตั้งใจผมเต็มร้อยนะครับ นี่ครับ สูตรเป็นสูตรของเชฟแต่ง USA นะครับ เชฟแต่งเสียชีวิตไปประมาณตอนนี้ก็90 กว่าวันแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็บั้งไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาบั้งอีกแถบหนึ่งครับ นี่ครับ บั้งไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดนะครับ เดี๋ยวเราก็คลุกเกลือก่อน เอาเกลือโรยลงไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนี่จากนั้นเราก็เอาเกลือโรยนะครับก็บั้งทั้ง2อันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับก็แค่เอาเกลือนะครับเกลือป่นธรรมดาเนี่ยครับ นี่ครับ โรยลงไปเลยครับ เดี๋ยวชิ้นนี้ก็บั้งเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ทำให้ดูก่อนครับ นี่ครับก็คลุกเคล้าได้เลยครับ นี่ครับ ใช้เกลือป่นโรยแล้วก็คลุกเคล้าลงไปเลยนะครับนี่ครับ คลุกเคล้าเกลือป่นแค่นั้นนะครับนี่ เพื่อให้มันมีรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรมเวลาทอดนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาใส่นี่นะครับใส่กระด้งเพื่อจะเอาไปตากแดดนะครับ บ้านเราแดดดีนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราเอาไปตากแดดกันนะครับ เนี่ยครับพี่ๆครับพอเรา ทำคลุกเกลือเสร็จแล้วก็บั้งเสร็จแล้วนะครับนี่อันชิ้นนี้ผมทำก็จะไม่ค่อยสวยนี่ให้แม่ช่วยบั้งนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่จะทำหมูกรอบนะครับนี่เป็นสูตรของเชฟแต่งนะครับนี่ครับเสร็จแล้วเราก็เอามาตากแดดนะครับไว้ประมาณ1วันนะครับนี่ครับวางตากแดดไว้เลยครับใส่กระด้งตากแดดเราไม่มีโอเว่นแบบเชฟแต่งนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์นะครับพี่ๆครับก็เดี๋ยวเรามาคอยดูหลังจากตัก นี่ครับพี่ๆครับพอเราตากเสร็จแล้วนะครับ1วันเต็มๆนะครับเราก็ผมก็มาผ่าแบ่งครึ่งตามยาวนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเวลาเอาไปทำอาหารครับจากนั้นเราก็ตั้งเตาเลยครับ นี่พอเตาร้อนปุ๊บเราก็ใส่ลงไปลองดูครับมาดูพร้อมกันนะครับว่าจะกรอบไหมครับหมูกรอบสูตรเชฟแต่งนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้โห พองเลยนะครับพี่ครับนี่ครับ นี่ครับชิ้นแรกก็พองแล้วนะครับนี่ผมใช้ในหม้อนะครับ นี่ ดูครับไม่ยุ่งยากนะครับทำตามได้เลยนะครับนี่เป็นสูตรของเชฟแต่งนะครับเชฟแต่ง USA นะครับแต่ทำโดยเชฟเติมสุพรรณนะครับ ตอนแรกที่เราทำชิ้นใหญ่นี้แล้วเราก็มาแบ่งครึ่งนะครับนี่ครับ แบ่งครึ่งให้เป็นชิ้นจะได้ชิ้นเล็กลงครับจะได้ เวลาประกอบอาหารหรือทำอะไรจะได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พองจริงนะครับกรอบจริงพองจริงครับดูครับ เดี๋ยวทอดเสร็จเราจะมาลองชิมพร้อมกันนะครับ นี่ครับพี่ๆครับ ก็หมูกรอบเชฟเติมก็จะ จากชิ้นใหญ่ๆ2ชิ้นก็จะแบ่งตามยาวได้ออกเป็น4ชิ้นนะครับนี่ครับก็เสร็จไปแล้ว2ชิ้นแล้วก็เอาขึ้นพักเสด็จน้ำมันไว้อีก2ชิ้นนะครับ นี่ครับที่เสร็จไปแล้วเราเอาขึ้นพักเสด็จน้ำมันไว้แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับหมูกรอบนะครับก็น่าทานอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมอีก2ชิ้นนี้เสด็จพักเสด็จน้ำมันไว้ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับว่ากรอบจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนะครับ นี่ครับพี่ๆครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กรอบจริงครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ให้ด้วยนะครับ นี่ครับหมูกรอบครับ ก็จะทำจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยนะครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับนี่ครับ กรอบจริงนะครับ นี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเพจนี้นะครับครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับร้อนนะครับก็ฟังเสียงชัดๆนะครับ กรอบจริงนะครับก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับพี่ๆครับไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟเติมสุพรรณด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากด้วยนะครับ ก็สูตรทำหมูกรอบนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย